สถาบัน Weatherhead East Asia Institute มหาวิทยาลัยโคลัมเบียจัดประชุมที่อาคาร 140 Wireless เพื่อสนับสนุนการศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ได้รับการสนับสนุนจากคุณนันทินี แทนเนอร์ และสมาคมนักเรียนเก่าโคลัมเบียในกรุงเทพ โดยคุณฉัตรชัย ปิยสมบัติกุล ดร.เลียน ฮังเงียน ผู้อำนวยการสถาบันได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ เรื่องบทบาทของประเทศไทยในความเป็นสากลของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เน้นความสำคัญของการศึกษาภูมิภาค และแนะนำโครงการปริญญาโท MARSEA การประชุมแสดงถึงความมุ่งมั่นของสถาบันในการสนับสนุนการศึกษาภูมิภาคนี้ สร้างความร่วมมือทางวิชาการระดับโลก เพื่อส่งเสริมความเข้าใจและการวิจัยเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ได้ค่ะก็จริงๆวันนี้นี่คือเป็นการที่เราได้ร่วมเสวนาแลกเปลี่ยน การทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ การจัดการห้องสมุดองค์ความรู้และรวมถึงการสร้าง จดหมายเหตุอย่างนี้ก็จะใช้คำว่า collection นะคะต่างๆทีนี้อย่างตอนในวันนี้เราก็เลยมีโครงการต่างๆที่เรามา ถกร่วมกันนะคะก็ของทางโคลัมเบียเองเขาก็นำเสนอในเรื่องของ คอลเลกชันที่เขามีในหอจดหมายเหตุและหอสมุดของเขาซึ่งจะเปิดให้กับทุกคนเข้าใช้ได้ถูกไหมคะส่วนของสิงคโปร์เองก็เหมือนกันของทางจุฬา วันนี้ที่เรานำเสนอจะเป็นโครงการ ที่ทำงานมาในลักษณะจากการวิจัยก็สร้างคอลเลกชัน คลังข้อมูลนะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญมากเพราะว่าเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์การพัฒนาในประเทศแล้วมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนั้นโครงการนี้มันเป็นการไปเก็บข้อมูลสร้างอาร์คายที่ดีที่สุดนะคะด้วยความละเอียดที่สูงที่สุดนะคะของประเทศโดยว่ามันเป็นการเก็บคอลเลกชันงานซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศไทยนะคะในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 ซึ่งมีความร่วมมือกับนานาชาติเยอะมากเพราะฉะนั้นตรงเหล่านี้เราพบว่ามันมีความร่วมมือระหว่างกันทั้ง ฝั่งสิงคโปร์นะคะ NUS จุฬาแล้วก็มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มที่น่าสนใจที่เราคุยว่าต่อไปคงได้ร่วมมือกันมากกว่านี้ค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะคะจริงๆส่วนที่งานในเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์หรือการสร้าง digital archive ที่คุยกันวันนี้นะคะหรือว่าคอลเลกชันที่เปิดกับสาธารณชนเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยถ้ามองในมุมนึงนะคะนอกจากเป็นการอนุรักษ์รากเหง้าทางประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นการเชื่อมอดีตสู่อนาคตนะคะก็ จริงส่วนเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นมีพื้นที่อีกเยอะที่พัฒนาได้แล้วบ้านเรายังอยู่ในช่วง มองในมุมบวกก็คือมีโอกาสอีกเยอะที่พัฒนานะคะทำได้เยอะเลยค่ะ คือถ้ามองในมุมนี้เนี่ยนะคะในมองถ้าวงการวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเอา Southeast Asia เยอะ ถ้าจะเห็นนะจะเห็นว่าเราไม่ได้มองเป็นมุมประเทศใดประเทศหนึ่งละแต่มองเป็นเอเชียในภาพรวม Southeast Asia ก็เป็นจุดโฟกัสหลักของเวทีวันนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าจุดที่เรามีเขามีเนี่ยของเขาจริงประวัติศาสตร์ที่เขาเริ่มทำคอลเลกชันเขา อายุน้อยกว่าเราเยอะเลย ของเราเนี่ยโอ้โหมีมายาวนาน เพราะฉะนั้นแต่ว่าการทำงานของเขาเราจะเห็นว่ากว้างขวางแล้วก็มีความ สมบูรณ์ในหลายมิติใช่ไหมคะนั้นสำหรับเราเนี่ยเรามีลึกกว่า เยอะกว่าแน่นกว่า <laughs> แต่ว่าเรายังมีโอกาสพัฒนาอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอีกอันหนึ่งนะคะที่เป็นการเริ่มดูว่า เชื่อมโยงระหว่างกันนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราคงดูกันต่อด้วยเหมือนกันนะคะว่าจะร่วมงานกับทางโคลอมเบียยังไงบ้างกับ NUS กับจุฬาทำงานร่วมกันอยู่แล้วค่ะ จริงๆตัวโครงการปีนี้เป็นอย่างตัวโครงการที่เห็นวันนี้นะคะก็เป็นปีที่ 10ที่ทำการ digitalization มา ปีนี้เดี๋ยวจะเริ่มมีการเปิดตัว เล็กน้อยออกมาแล้วนะคะ อย่างงานแรกเดี๋ยวก็มีที่ SCB ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยนะคะก็ สัปดาห์แรกของเดือนเมษายนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องค่อยๆเปิดออกไปนะคะ แล้วก็จะมีไอตัว archive เนี่ยเราอยากให้คนไทยได้เห็นเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราอยากจะทำคือนิทรรศการเนี่ยคงไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะค่ะ เชื่อมกับหัวเมือง นี่ใช้ศัพท์โบราณสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะหัวเมืองทางเหนือนะคะมณฑลพายัพอะไรเงี้ยนะคะภาคใต้ภูเก็ตอะไรเงี้ยนะคงจะร่วมเป็นหลายอันคืออยากจะเอาไอ้ตัว มรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปพลัดถิ่นอยู่ต่างแดนของแต่ทั้งเขตภาคเหนือเชียงใหม่ลำปางภูเก็ตเนี้ยนะคะกลับไปที่ พิพิธภัณฑ์ในพื้นที่ด้วยค่ะ